เอาละจ้าวันนี้มาจากเพจสินค้าญี่ปุ่นนะจ๊ะใครไม่ร้อนแก้วน้ำร้อนนะจ๊ะเอาปรบมือจ้าวันนี้นะจ๊ะเราจะมารีวิวแก้วน้ำร้อนกันนะจ๊ะเอาเปิดฝาเลยข้างในนะจ๊ะก็จะมีปลั๊กเข้ามาแบบนี้นะจ๊ะปลั๊กอันนี้จ้ะก็คือสามารถเสียบกับตัวปลั๊กแปลงได้เลยนะจ๊ะอ่าเปิดออกมา เราก็เติมน้ำไปก่อนนะจ๊ะ เมื่อเติมน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ เราก็มาปิดฝานะจ๊ะอย่างนี้เลยหมุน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 เลยจ้าทีนี้ แน่นแล้วนะจ๊ะก็มาเสียบปลั๊กแปลงกัน ก็เสียบถ่านนะจ๊ะไว้แบบนี้เลยให้ไฟนะจ๊ะขึ้นสีฟ้าแบบนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเราเสียบปลั๊กกันเลย เพียงเท่านี้นะจ๊ะตัวแก้วน้ำร้อนนะจ๊ะก็จะทำความร้อนเลยสะดวกรวดเร็วสบายสไตล์แม่บ้านญี่ปุ่นอย่างเรา ไปเวว